ปาดพูดนะพี่น้อง ปาดพี่น้อง ปาดพูดนะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บเห็ดนำป้ายุกับลุงจอด ผึ่งเข้าป่ามาจ้ะ ป่าเห็ดป่านี่งามงามค่ะพี่น้องเอ้ย อัน มาป่านี่ยามใดโอ้ยป้ายุสะออนแต่ป่าเห็ดป่านี่ บุญไปนำกันจ้ะพี่น้องว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่เนาะจ้ะ ชมบรรยากาศป่าเห็ดก่อนสิเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมาซ้อน นี่ เห็ดไข่มุกเด้อจ้านี่ มี เอฟ ซี เพิ่นอันถามมาว่าเห็ดไข่มุกกินได้อยู่บ่ป้ายุ กินได้เด้อจ้านี่เห็ดไข่มุกจะเป็นแบบนี้เด้อจ้านี่สังเกตเบิ่งขา สีชมพูอ่อนๆนี่ดอกเขาก็ ออกสีไข่ชมพูนะจ้ะ มันจะมีคู่แฝดเด้อจ้ะ ถ้าสีน้ำตาล อ่าหรือขาสีขาวนี่ห้ามเก็บเด้อจ้ะ แบบนั้นกินบ่ได้แต่แบบนี้กินได้จ้ะนี่ จ้ะ นี่สังเกตนั่นเห็น เห็ด ก็จ้ะ โอ้ยแฝดงามเลย สิมีเห็ดอันผึ่งหวานให้เก็บบ่น้อเนาะ มีเห็ดกอให้เก็บไหมพี่น้องแม่นี่ นั่นจ้ะพี่น้อง โอ้ เห็ดผึ่งโอ้ยเห็ดอันไข่มุกจ้ะ เห็ดอันนี้นี่เอาไป ป่นไปซุปแซ่บๆด้วยจ้ะนี่ แทนเห็ดอันฟางไหมป่ะ ว้าวดอกนี่งามแต่ อุ้ยมาป่านี่อัน เห็ดกอหลายดิพี่น้องตอนนี้กำลังสิออกไปขึ้นรถสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไป ไปเก็บอันเห็ด เห็ดดำขาเหลืองแล้วก็เห็ดอันนี้แล้วจ้ะ เห็ดหนังไก่ไหมพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้มาเก็บเห็ด อันเห็ดดำ เนี่ยขาเหลืองนำกันจ้า เยอะเลยจ้าพี่น้อง เยอะเอ้ยน้อง แต่ว่าได้หมุนป้าเอาบัดนี้ อยู่ในอันปุ่มไม้เพิ่นไหมจ้า หยุมเอาเลยบัดนี้ เออ หยุมเอาเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย บาดพูดนะพี่น้อง มาพอหมู่อันเห็ดดำจ้ะ บาดก่อนนี่ พูดนะ เบิ่งแหน่พี่น้องงามๆเลยจ้ะ อืมดอกเล็กๆ โอ้ยถ้าเบิ่งบ่บ่คักนี่สิบ่เห็นนี่พี่น้องพู้นน่ะ ใบไม้กับเห็ด คล้ายๆกันเลยจ้ะเคยมาเก็บหม้องนี้อยู่เดะพี่น้อง แต่สองปีที่แล้วนะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ก็บ่บ่มีจ้ะหม้องนี้ ปีนี้ออกมา พี่น้องใบไม้ใบไม้คุ้ม เปิดใบไม้ออกยังเห็นนะนี่ นี่ก็แม่นนี่พี่น้องพุ่นน่ะ ใบไม้คุ้ม โอ้ ว้าว พี่น้องกำลังขึ้นจ้ะ อ่ะ ผู้อันหาเห็ดซอยเปิด ต้องไปอยู่บ่เห็น โอ้ย หัวสัก นี่ดูก่อนนี่จ้ะ ก่อนนี้ โอ้ยตัวงาม อืมอันนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง แต่เสียวแต่ ดอกนุ่ม โอ้ยอยู่ในป่าหญ้า เห็ดพี่น้อง จกเอา ดอกเล็กๆก็เยอะเลยที่จ้าพี่น้องพูดอะเห็นไหมจ้านี่กำลังขึ้น ปาด งามบ่พี่น้อง ปาดบัดนี้เบิ่งคักๆแห่งหลายบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งคักๆแห่งหลายนะบัดนี้ ปาดนี่พี่น้อง อ่ะพี่น้องเบิ่งดอกนี่ ขายาวๆเกิดอยู่ใต้ขอนไม้พุ่นนะพี่น้องเอ้ย ว้าแม่ไก่พี่น้อง ใต้ขอนไม้นะ อันนี้เขาจะ เปาะง่ายง่ายพี่น้องต้องค่อยๆเก็บ ผึ่งทรายจ้ะ งามคักเด้ โอ้ ขาอวบๆมีอีกบ่ โอ้ยงามๆเลยจ้ะ
Aber nicht so schön. Haben wir noch Bauern vor? Da sind wir heute Abend noch welche, ne?
เยอะ ครับเอา เห็ดอันเห็ดผึ่งทรายจ้าเห็ดผึ่งอันนี้อร่อยอร่อยจ้าพี่น้องนี่ เอาไปผัดใส่เนยจ้านี่แซ่บแซ่บนี่
Nicht Marone, aber nicht cool. Ist das so ein gelber? Nee, ne?
ปาด ขาอวบๆมาจ้ะ ปาดพี่น้อง
Wenn du schon durchgetreten bist,
เห็ดผึ่งเนยน้ำตาลเด้อจ้านี่ จะมีเห็ดผึ่งเนยอันน้ำผึ้งไหมเหลืองทองนะจ้ะอันนี้น้ำตาลจ้านี่ ปาดขาวอวบๆงามเลย นะ พี่น้องกำลังขึ้นนี่ ขาวอวบๆอุ้ยงามแต่นี่ไหม เห็ดผึ่งทราย ปาดพุ่นนะพี่น้องดอกเล็กๆ เป็นเงาพี่พอได้เอาไว้จ้ะ โตกันยังไงมาเก็บ ปาดดอกนี่ จ้ะ อืม เห็ดทรายงาม โอ้ ปาดขาสมันเน่นเนี่ย Nee, das ist das ist Marona oder? ปาดพี่น้องว่า โอ้นะ ดอกนะ ไปมารู้นะ โอ้ มันทาก ทากน้อย Gegessen. ว่าอันนี่ ดอกเล็กๆจังซี่นี่ บ่ต้องอันนี้จ้ะบ่ต้องอัน ลอกก็ได้ นี่อัน นี่เห็ดอันหนังแกะ อันนี้สีเหลืองจ้านี่อันนี้กินได้เด้อจ้าเด้อนี่เห็นไหมจ้าเนี่ยเขาจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า นี่เขาจะสีเหลืองมี เอฟ ซี ถามมาเนาะจ้ะคือป้าอยู่บ่เห็นโตเห็ดกินบ่รู้ว่ากินได้บ่นะแต่ว่าคันเป็นแบบนี้นี่ กินได้เด้อจ้านี่ เห็ดอันนี้ถ้าเขาขึ้นนี่อุ้ยเป็นทางเลยพี่น้องทางยาวเลย นะ ไต่ พุ่มไม้ โอ้
Ja, schön. Oh, was ist das?
เก็บเห็ดมื้อนี้ก็มานอยู่จ้ะพี่น้อง บ่ได้เห็ดผึ่งหวานเด้จ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีบ่พอเลยจ้ะ นี่จ้ะวันนี้สิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เขามาให้กำลังใจเขามาติดตามเขามารับชม จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้า